เมนูไข่พะโล้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบเมนูที่คน search เยอะที่สุดนะ
สูตรแม่เองบ้านๆทำง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากเย็นปอกร่อนเป็นกะทิเลยถ้าร่อนปอกแตกอีกก็ก็เหนื่อยใจจริง
ไข่พะโล้ไม่เอ๋นะสามชั้นนะไม่ต้องเคี้ยวเน้นบดที่ลิ้นกับเพดานเอา
หรอ
ความคาบความเคี่ยวความเผ็ดผงความอะไรอ่ะมันจะแบบว่ามันอร่อยมากหมูสามชั้นของเราแบบผิวใสถูกใช้ไว้นิ่ง
ไก่ผัดพริกแห้งใส่หน่อไม้
โอ้โหเผ็ดแล้วใครจะกินได้เผ็ดขนาดนี้
มันนัวน้ำมันจะมีความข้น
ผัดหน่อไม้คือแบบดีมาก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 
อร่อยไหมแม่ทำวันนี้
อร่อยกินได้
อ่ะแล้วจะขายได้ไหมเนี่ยนี่ให้พูดว่ากินได้นะฮะ
ไปไป
อร่อยมาก หยุดไม่ได้เนี่ย
เตรียมตัวรับแรงกระแทกกับเมนูต้นปีเทียมฮัตชิวกันได้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปที่ทุกคนรอคอยและถามถึงนะฮะกับครัวแม่เอ๋นะฮะว่าหายไปไหนนะครับเบื้องต้นเล่าให้ฟังก่อนคร่าวๆว่าแม่เขาตอนนี้นิ้วล็อกนะฮะแขนขยับไม่ได้นะฮะ
นิ้วก็ล็อกไหล่ก็ติดตาก็เป็นเบาหวานขึ้นตาเป็นครบทุกโรค
เป็นเขา
ที่ผู้สูงอายุเป็น
เออคือวันนี้โอกาสพิเศษหน่อยทำเมนูที่แบบหลายคนน่าจะอยากกินกันวันนี้ทำเมนูอะไรครับแม่
วันนี้แม่จะทำไข่พะโล้
กับอะไรจ๊ะ
ไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้นใส่เต้าหู้สูตรแม่เองบ้านๆไม่ทำง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากเย็นทำตามได้เลย
ใช่ไหม ใครหาสูตรไข่พะโล้อยู่
ไปหาต่อไป
เพราะที่นี่ไม่มี
ที่นี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
<laughs> อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
นี่ปอกไข่ค่ะเป็นงานยากค่ะงานยากงานหินค่ะปอกไข่
กะว่าใช้กี่ฟองวันนี้แม่
ใช้ยี่สิบห้าฟองค่ะ
ยี่สิบห้าฟอง
วันนี้ไข่ฉันทำอย่างดีอะไรอย่างดีใส่สวยนู่นนี่นี่อย่างดีปอกร่อนเป็นกะทิเลยถ้าร่อนปอกแตกอีกก็ก็เหนื่อยใจจริง
แม่มั่นใจตัวหนูค่ะอ่ะมาหนูบอกให้แม่ทำอย่างอื่นงานยากสุดจริงๆแล้วแม่ไม่ค่อยให้ไอซ์แบบปอกไข่อะไรอย่างนี้หรอกเพราะว่าเป็นคนมือหนักเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เอ๋บอกแล้วกันว่าแม่เอ๋เขาใส่เกลือลงไปประมาณไหนแต่ไอคิดว่าหลายๆบ้านน่ะเวลาต้มไข่อ่ะมีทริคของบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ไปทริคใครทริคมันแล้วกันนะคะแล้วก็เมื่อกี้นะแม่เอ๋เนี่ยเขาล้างหมูแล้วก็ขัดหมูด้วยเกลือเพราะว่ามันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวใช่ไหมคะแล้วก็หั่นหมูเนี่ยเก็บไว้แล้ว
อ่าไป
อืมวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับมีหมูสามชั้นเต้าหู้น้ำตาลปี๊บ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จนะฮะอันนี้ผงพะโล้นะครับ
ค่ะ
เออมีโป๊ยกั๊กด้วย
อันนี้เราจะทำสามเกลอนะคะผักชีรากผักชีรากใหญ่ๆสองรากเลยซอยดูก่อน
สามเกลอนี่เขามีขายไหมหรือต้องทำเองอย่างเดียว
ทำเองอย่างเดียวค่ะทำมาทิ้งไว้ไม่ได้มันจะแห้งเลยมันจะไม่หอมแล้วตำสดๆ
อืม
ต้นต้นใหญ่ๆอวบๆไม่ต้องกะเกณฑ์อะไรมากเอาที่เราพอใจอยากใส่เท่านี้ก็ใส่เท่านี้อยากใส่เท่านั้นก็คือใส่เท่านั้นใส่พริกไทยอยากให้หอมมากหอมน้อยก็ใส่ไปกระเทียมเท่านี้สามเกลอแล้วเดี๋ยวเราไปโขลกกันอ่านี่เราก็เอาสามเกลอของเราที่เตรียมไว้เมื่อกี้มาตำนะ
ได้เวลาทำอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะคั่วพวกเครื่องเทศพวกนี้นะคะ ให้มีกลิ่นออกออกมาก่อน คั่วด้วยไฟเบานะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปมันจะกลายเป็นกลิ่นไหม้แทน คือแบบกลิ่นอันเนี้ยพอแบบว่าเราแบบคั่วเพียวๆอ่ะเหมือนอาหารจีนเลยอ่ะ ช่วงนี้ไปจีนบ่อย เลยแบบรู้ว่าอาหารจีนเป็นยังไง ใครยังไม่ดูคลิปจีนไปดูด้วยนะคะอุ้ยแม่มันมันมัน
เอามาแล้วก็พอเอาใส่ถ้วยเอาเสร็จแล้วทอดเต้าหู้ต่อ
ทอดเต้าหู้ในกระทะเดียวกันเลยใช่ไหมยาย
ได้ค่ะไม่เป็นไร
แล้วน้ำมันต้องใส่ไหม
ต้องใส่สิคะ
อ๋อ
ใส่น้ำมันจะเรียกว่าทอดได้ไงคะ
นึกว่าเรากินคลีนใช้น้ำทอด
ไม่คีนนะคะหุ่นขนาดนี้
พูดอะไรแม่เราเอาจากผอมเพรียวผอมเพรียวกัน
ถ้าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนผอมเราก็จะดูอ้วน เราต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับช้างอย่างนี้ หมูอย่างนี้ เราจะดูผอมขึ้นมาเลยแม่ เราจะสบายใจขึ้นมาในการกินเลย ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ หลังจากที่เราแบบคั่วเครื่องหอมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาทอดเต้าหู้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะคะ นี่เต้าหู้กำลังเหลืองสวยเลย
ฝีมือแม่แม่
นี่กำลังถ่ายทอดสูตรอาหารรับต่อจากแม่ไปอะไรนะปอบอะไอ้ที่เป็นตะ
คายตะขาบ
คายตะขาบอะ
อ่า
ฉันก็ตะคายตะขาบให้ลูกฉันอยู่ตอนเนี้ย
อ่าตะขาบตัวนี้ตัวเล็กตัวใหญ่นะแม่
เธอดูค่ะเธอดูหุ่นเอาเลย
ตัวกลางๆแม่ถ่ายทอดให้เก่งมาก
ตัวกลาง
แต่ไม่ค่อยจำ แต่อยากทำอะไรต้องไปย้อนดูคลิปตัวเองอะว่าอยากทำอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
เมนูนี้ไม่เคยทำ แต่เมนูนี้เป็นเมนูประจำบ้านของเราเลย เพราะว่ากินทุกคน งงเหมือนกันทำไมไม่เคยทำ อ๋อ เพราะเราคิดว่ามันเป็นเมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เราอยู่บ้านกันเกือบทั้งหมดเลยแหละ ก็เลยทำเมนูนี้กัน
ใช่เพราะว่าด้วยความที่มันง่ายแล้วก็มีคนอยากลองทำอยากทำที่บ้านอะไรเงี้ยในปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เมนูไข่พะโล้เนี่ยมีคน search ใน Google ในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเยอะมากทุกคนเป็นหนึ่งในสิบเมนูที่คน search เยอะที่สุดนะเมนูเนี้ย
search ช่วงไหนไอว่าไอคิดว่าน่าจะ search ช่วงที่แบบไข่พะโล้พี่เอกำลังบูมบูมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็แบบเฮ้ยทำเองสิมันจะพอกินได้ไหมอะไรเงี้ยมาดูวิธีการแบบนี้นะฮะว่าถ้าเราทำกันเองเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
โหแบบเหลืองแบบเหลืองผู้ดีมาก
ไอ้ทำขายได้ไหมแบบเนี้ย
อุ้ยทำได้ไข่พะโล้ไม่นะสามชั้นนะไม่ต้องเคี้ยว
ทำไมอ่ะ
เน้นบดที่ลิ้นกับเพดานเอา
หรอ
แก๊สภายในครัวเรือนนะนะเขาอาจจะใช้ต่อทางนึงอ่ะสี่เดือนห้าเดือน
อ่า
ฉันนี่นะใช้ไม่เกินสองเดือนหมดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวต้มจับชายเดี๋ยวจะต้องทำอะไรที่มีกับการเคี่ยวไม่ต้องห่วงเคี่ยวสะใจอ่ะ
คนก็ขยันบอกว่าให้ซื้อหม้อแรงดันอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่จะไม่ชอบโอ้ยแม่ทำได้ปะ
ไม่ไม่สะใจ จับเก็บน้ำจับเก็บน้ำ
นี่นี่ นี่
สีมันกำลังสวยกำลังโม้เลย
ส่วนไข่เราก็มาคลุก
นี่แม่ใส่อะไรอ่ะ
ซีอิ๊วดำครับดูสิฉันไม่ได้ทำนาซีอิ๊วดำฉันมือเทไม่ลงเลยนี่เธอนะแม่ก็ใช้มือมือแม่ล้างสะอาดแล้วนะ คลุกหน่อยคลุกเกลี่ยๆวิ่งวิ่งก็ตะล่อม
อ๋อเราต้องคลุกซีอิ๊วดำก่อนเหรอผมเข้าใจว่ามันดำเพราะว่าตัวผงพะโล้อะไรพวกนี้
แต่ถ้าคลุกไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะสวย สีจะเสมอกันหน่อย
คือให้สีมันเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอย่างนี้
ใช่ให้สีมันเปลี่ยนช่วยสีสันจะได้สวยไม่งั้นไม่ได้เห็นไหมบางร้านเมื่อกี้ข้าวขาหมูอ่ะ ถ้าเขาต้มแต่ทีแรกเขาก็จะเอาไข่พะโล้ลงไปต้มกับขาหมู
อืม
สีก็จะออกมาสวยแต่วันนี้ไข่ดีจังเลยไข่ออกดีจังเลยไข่หมดแล้วต้องต้มไข่ใหม่ก็ต้องเอาไข่มาวางไว้ข้างๆเห็นไหมไข่เป็นขาวๆ
อ่า
อ่า มันก็ไม่สวย
อันนี้ก็คือแบบทาสีไปก่อนเหรอ
เออ เออสีมันจะออกมาได้สวยเท่านั้นเองไม่มีอะไรทำมันคลุกๆหลังจากที่เราทอดเต้าหู้เสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วก็ตักน้ำน้ำมันน่ะที่ทอดเต้าหู้ออกไปครึ่งหนึ่ง
ผัดอะไรต่อมา
ผัดสามเกลือน้ำมันไม่ประมาณนี้ถ้าใครกลัวที่จะควบคุมน้ำมันไม่ได้ถ้ากลัวสามเกลือจะไหม้ใส่ไปเลยไม่ต้องรอให้แบบร้อนหรือว่าอะไร เบาไฟซะหน่อยเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนที่จะหอมอ่าพอเครื่องหอมแล้วเราก็ใส่ผงพะโล้ลงไปผัดด้วยเลย
ต่อเลยแม่
อ่าพอหอมแล้วนะอืมแล้วกลิ่นหอมพอเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยน้ำตาลนี้ไม่ใส่ประมาณหกขีดนะรสเข้มรสอ่อนยังไงเดี๋ยวไปปรับเปลี่ยนกันทีหลังได้
เรียกว่าเป็นขั้นตอนการคาราเมลไลซ์นะฮะทำให้มันเป็นน้ำตาลเคี่ยว
แต่นี้คือมันจะได้มันเราจะได้สีธรรมชาติโดยประมาณหนึ่งแต่ก็การขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาสีเข้มมากเข้มน้อยเท่าไหร่ถ้าเราอยากได้เข้มเยอะหน่อยบางคนก็ชอบไข่พะโล้สีเข้มๆอ่าเราก็เติม
ไอ้เป็นคนชอบไข่พะโล้สีเข้ม เพราะรู้สึกว่ามันกินแล้วมันแบบมันถึงอะต่อให้มันจากมาจากสีอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกไอ้คือพะโล้ต้องเข้ม
ไม่เป็นไรเราก็เติมซีอิ๊ว
อืมซีอิ๊วดำไป
ซีอิ๊วดำไปเท่านั้นเอง
ใช่แหละ
มีคนชอบไม่เข้มด้วยเหรอแม่
แล้วแต่บางคนก็ไม่ชอบไม่ไม่เข้ม
เขาไม่อยากใส่ซีอิ๊วไงเขาก็แบบคลีนคลีนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดูดิแบบสวยแล้วอะแม่บอกว่าเอาแบบเป็นคาราเมลเลยนะ
คนเราอืมมันดู
คาราเมลก็แปลว่าเกือบเกือบจะไหม้เลยใช่ไหมแม่
อืม
ใช่น้ำตาลไหม้ค่ะ
เมื่อกี้เราได้สีตามที่เราต้องการแล้วเราก็ใส่หมูลงไปผัดเลยอ่าผัดมันเลยลูก ถ้าเราสีไม่โอเคเราก็บีบ ใส่ไปได้เลย
ซีอิ๊วดำเพิ่มเข้าไปหน่อย
ซีอิ๊วดำ
ใครชอบเข้มน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็กะเอาตามความชอบของตัวเองเลยนะคะหอมมากตอนนี้คือหอมมาก
แต่เดี๋ยวเราเอาน้ำล้างอีก อ่ะขั้นตอนไปแม่จะใส่นี่เลยนะไม่จะทำไปเลยทีเดียวไม่รอเดือดไม่รออะไรทั้งสิ้น
คือวิธีนี้ตามแม่ได้เลยง่าย
ง่ายๆไม่ต้องมานั่งรออุ้ยเดือดหรือยังเนาะเดี๋ยวจะต้องใส่ไข่เดี๋ยวต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่ไปเลยอยากเดือดเมื่อไหร่ก็เดือด
ๆวันนี้ต้มมาเรียบร้อยแล้วมันต้องกลัวไข่ไม่สุกแม่เลย
ใช่ ใส่ไปเลยไม่ต้องคนคนทีเดียวเต้าหู้แม่ก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวน้ำมันจะไม่ซึมเข้าเนื้อพอดีกันเข้าข้างในแบบกัดมาแล้วมันฉ่ำในปากเรา ใส่ไปเลยลูก นี่คือง่ายๆไม่ต้องมานั่งพิถีพิถันอะไรมากนั่นไปเลยใส่รากผักชีสักสองปลายให้มันน้ำหอมหนักขึ้นไปอีกเรากินเองต้องถักของดีไปพวกนี้ใส่ไปเลยใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ใส่ใส่ให้มันเยอะหน่อยแล้วพอเคี่ยวอันนี้เปิดไฟตั้งไฟเสร็จมาอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันอีกทีนึงให้มันเดือดแล้วเราก็มาดูซิว่ารสชาติเขาเป็นยังไงอ่อนไปเค็มไป หวานไปหรืออ่อนหวานหรืออ่อนเค็มเราเข้ามาปรุงอีกทีตรงนั้น
โอเค
โอเคจ้า
เดือดแล้วเดือดมากเดือดน่ากินแล้วอันนี้มันยังไม่เสร็จใช่ไหมแม่
ยังเดี๋ยวต้องเคี่ยวไปอีกลูก
อ่าโอ้โหนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะทุกคนดูดิน่ากินมาก
เราค่อยไล่ใส่ก่อนนะเกลือเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสเนี่ยไม่ใส่ไม่อร่อยนะลูกต้องใส่
รสนะครับ
ใส่รสดีไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอเค
ทุกอย่างคือไล่ไม่ได้ใส่ว่าเจาะจงว่าใส่แค่นี้
โอเค
ทุกอย่างต้องไล่ต้องไล่
ต้องชิมต้องชิมแล้วต้องรออีกไหมแม่เราต้องเคี่ยวไปอีกสักเท่าไหร่
แป๊บนึงเดี๋ยว แค่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราให้มันทุกอย่างมันเข้าที่อยู่ที่เอ่อไอ้คักหน่อยให้รสชาติมันขึ้นมาก่อนแล้วเราก็มาชิมกันดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนเพิ่มอะไรลดอะไรก็ว่ากันอีกที
คลักเนาะ โอเคมาละคนชิมพะโล้ เป็นไงฮะรสชาติ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วไม่ต้องเติมแล้ว
ไม่ต้องเติมเลยเหรอแม่เติมเมื่อกี้รอบเดียวเลยเหรอแม่
นะ
เมื่อกี้ที่แม่เติมรอบเมื่อกี้รอบเดียวแล้วแม่มีแอบเติมอะไรป่ะ
ไม่ได้เติม
<laughs> ไม่เติมได้เลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยจะจะเอามาเติมลูกนายเขาบอกไม่ให้ใส่เขาบอกนอนแล้วหายใจออกมาเป็นกลิ่นรสดี
อ่า
ผงชูรสเขาไม่เติมเขา
อ่า อ่า
ใส่ใจ
บอกอร่อยแล้ว
นอนใส่เยอะๆแล้วปากมันเหม็น
เดี๋ยวนี่แม่ทำผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้
กินคู่กันเนาะ
กินคู่กันอ่าอันนี้เราก็มาผัดไก่ของเราต่อเปิดไฟเราไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรน้ำมันที่เราทอดเต้าหู้เราเมื่อกี้เนี่ยใส่ไปเลยไม่ต้องรอให้มันเดือดนะลูกใส่ไปเลยผัดให้หอมก่อนหอมอยู่เนี่ย
โอ้แบบกลิ่นแบบกลิ่นพริกแห้งอ่ะเตรียมตัวรับแรงกระแทกกับเมนูต้นปีเทียมฮัตชิวกันได้เลย
ใส่น้ำล้างครกไปหน่อย
เวลายายทำมันดูง่ายไปหมดเลยเนาะแบบเหมือนแบบยายใส่แค่แบบเครื่องปรุงอ่ะหนึ่งทีอ่ะเมื่อกี้ก็ได้เลยอันนี้ก็เหมือนแบบใส่เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาทำมาตลอดแล้วไงก็เลยกะถูกไงว่าเท่านี้ก็พอแล้ว
เออ อันนี้แม่ใส่อะไรบ้าง
ใส่รสดี
แล้วก็ซอสหอยนางรมเมื่อกี้นะฮะ
ใช่แล้วผงชูรสน้ำตาล
ปลา
น้ำตาลซอสปรุงรสอีกนิดนึงใครบอกโอ้โหทำไมผัดน้ำเจิงไม่ต้องกลัวนะจ๊ะจะแห้งใส่หน่อไม้ไปก่อน
ไม้ หน่อไม้
แบงค์บอกน่ากิน
สี
มันตั้งมันดูดีกินเลยได้ไหมไม่ชิมได้ไหมแม่
ได้เลยจ้า
เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้น้ำอ่ะมันยังไม่ค่อย งวดมากต้องรออีกนิดนึงแต่เบสคือมันแบบอร่อยแล้วแซ่บมากทุกคน
นิดนึงนิดนึงต้องเติมขึ้น ฮะ
เดี๋ยวพอน้ำมันเริ่มงวดใช่ป่ะผมเชื่อว่ามันอาจจะแบบไม่ต้องเติมเพิ่มสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันถ้ามันงวดกว่านี้ มันจะเค็มขึ้นมากกว่านี้ เปียก
เค็มอีกนิดหวานอีกนิดเพราะว่าตอนนี้ที่ได้กลิ่นอ่ะมันคือพริกอย่างเดียวเลย
เค็ม โอเค ใช่
พริกกับน้ำมันเพิ่มอย่างนี้อย่างหน่อยอีกนิดนึงแล้วโอเคเลยโอ้โหเผ็ดใครจะกินได้แต่เผ็ดขนาดนี้
น้ำปลา พริกแห้งด้วยไงวันนี้แม่เขาใส่พริกแห้งด้วยไงแต่ฉันชอบนะเพราะว่ามันสะใจดี
อ่ะ แต่ไอ้อะจะไม่ชอบกินอะไรที่มันเผ็ดร้อนมากๆเพราะอะไรรู้ว่าตัดกำลังหูอื้ออีกเผ็ดด้วยแล้วก็จังหวะหิวๆกินไปลวกปากอีกชีวิตจบเลย
อืม
อ่ะมาขออีกทีหนึ่ง
นะครับ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไหม
ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
ชิมไหมชิมไหม
อุ้ยน้องกัปตัน
เอาชิมหน่อยตั้งชิม
ชิมไหม
กิน
หน่อย
ชิมให้หน่อย
ไม่เป็นครับ
น้องกัปตันกินไม่เป็นน้องกัปตันกินเป็นแต่ไข่พะโล
ขนาดไม่เป็นอ่ะแล้ว
กิ้นไข่พะโล้เป็นไหม
ครับให้กินครับ
เฮ้ยโอ้โหแต่ละคนที่กี่โมงกี่ยามเนี่ยแล้วมันเหมือนแต่คนมีแต่คนเพิ่งตื่นมา
อืม
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยแต่เรา
ตลกว่ะ ตันวิ่งหนีอ่ะแม่
ไม่เอาแล้วพอแล้วรู้แล้วว่าอร่อย
ปรุงรสเสร็จสับเรียบร้อยอร่อยตามที่เราต้องการนี่ตัวหอมตัวชูโรงของเราอีกอย่างหนึ่งโหระพาใส่ไปค่ะจะได้หอมหอมได้ไหม
อันนี้มีเรามีลูกค้าประกันภัยป่ะ
เขาได้นะประกันชีวิต
เราเลย
ได้แม่แม่ต้องใช้แล้วประกันชีวิตตอนนี้เพราะว่าไม่ใช่ประกันชีวิตประกันสุขภาพเข้าได้เลย
เขาได้เลยนะประกันสุขภาพ
แม่ต้องการประกันสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยเริ่มมาเยือน
ใช่
มีทั้งแบบว่าเอ่อเกี่ยวกับร่างกายแล้วก็เบาหวานด้วยนะฮะ
เข้าได้หมดเลยนะทุกโรคเลยแม่อยู่ที่ตัวแม่
เข้าได้หมดเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะกินข้าว
เย้
มาแล้
ได้เวลากินฮะเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ชอบที่สุดของการทำไอซ์ซัดแบงค์โซ้ย
ว อืม
เวลาในครัวก็คือจามกันไม่หยุดกว่าจะได้เมนูนี้ออกมา
ใช่นี่แหละ
เออวันนี้น้องแทนมาทานด้วย
อ่า
นะคะก็เสร็จสับเรียบร้อย
ใช
เอ่อโอเค
น้องแทนกินอะไรตักก่อนเลยลูก
ตักเลยลูกตักเลย
เฮ้ยหุ่นแทนกินของเผ็ดอีกแล้ว
เมนูวันนี้นะฮะไข่พะโล้ฝีมือแม่เอ๋สูตรแม่เอ๋แล้วก็
เออ
ไก่ผัดพริกแห้งใส่หน่อไม้
อืมน่ากินมากสีสันทุกคน
อืม ไอ้นี่พะโล้หน่อย
อืมสามชั้น
โอ้ แต่ถ้าไม่ได้กินนะคะเขาเอาเน้นเอาเนื้ออันที่แบบว่าเยอะๆเป็นคนแบบชอบกินแบบพะโล้แบบน้ำชุ่มข้าวอ่ะใครเป็นไหมนึกออกป่ะเหมือนเหมือนเรากินข้าวต้มพะโล้อ่ะนึกออกป่ะป้าชอบอย่างนั้นมาก
มัน
โอ้
นี่ดูเต้าหู้
โหน้อง
ฟูแบบฟูๆนะแล้วก็แบบหมูสามชั้นของเราแบบผิวใสดุจใช้ไว้เทนนิ่ง
อืม
คือไข่พะโล้อ่ะสีนี้คือถูกใจมากแต่จะชอบมากกว่านี้ถ้าได้กินวันพรุ่งนี้
เอาทำไมอ่ะ
อืมก็
ความคาบความเคี่ยวความเสร็จผงความอะไรอ่ะมันจะแบบว่ามันอร่อยมาก
อ่า
มันต้องค้างคืน
ใช่
คือเหมือนต้องเคี่ยวค้างไว้สักคืนหนึ่งจริงๆมันจะดีที่สุดใช่ไหม
อืม ไม่หรอกคือจริงๆแล้วก็กินได้แล้วนี่แหละแต่ว่าเราจะเป็นคนชอบกินอะไรที่มันรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนรสชาติมันกลั่นมันกล่อมมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่าคนที่ดูหลายๆคนนะก็จะเป็นแบบเรา
เออก็จะเล่าให้คนดูฟังหน่อยก่อนก่อนชิมบอกว่า
อืม อืม
น้าเอเขาจะทำทำ เดลิเวอรี่ ออนไลน์
ใช่
มีใครสนใจแบบอยากกินฝีมือแม่เดี๋ยวแม่เขาจะ X กับน้าเอทำเป็นแบบว่า
ใช่
เดลิเวอรี่ ออนไลน์รอติดตามกันนะฮะ
บอก
ใช่
บอกชื่อร้านเขาดิบอกชื่อร้าน
บอกแล้วเหรอ
ใช่
ชื่อร้านว่า
น้าเอกับคุณยายที่เราว่าเป็นครัวอะไร
ฮะ
ได้ยินชัดเห็นยัง
บอกแล้วเหรออันนี้บอกชื่อแล้วเหรอ
บอกชื่อแล้ว
ก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแปลงชื่อยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอะไรอย่างนี้เพราะว่า
แม่แม่
แม่เนี่ยอยู่บ้านเฉยๆเราก็หาอะไรให้แม่ทำเพราะเรารู้สึกว่าเขาอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาจะเบื่อจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำกับข้าวนี่แหละกับข้าวที่ทำให้เรากินมาหลายๆเมนูนี่แหละก็คัดมาเอาแบบ
อืม
ทำเป็นแบบกับข้าวประจำประจำเป็นแบบของเรานะคะ
ไม่เพราะว่าอย่างแม่ถ้าเกิดแม่เปิดร้านทุกแบบขายทุกวันแม่อาจจะเหนื่อยเกินไงวันไหนแม่อยากขายแม่ก็จะค่อยเปิด
เออ
ไลน์ แมน ให้มัน on ได้เปิดให้ Grab มัน on ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ใช่ใช่เพราะเราคิดว่าตอนแรกอย่างที่เราบอกกันว่าเราจะเปิดร้านข้าวให้แม่ถูกไหมแต่ว่าเฮ้ยถ้าช่วงนั้นแบบไอ้ไม่ได้ช่วยดูหรือว่าแม่ไม่สบายมันก็แบบเวลาปิดทีอ่ะมันก็สูญเสียหลายอย่างเมื่อแบบค่าที่ค่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าหายเนาะ
อือหือ
ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเปิดอะไรแบบนี้ให้แม่ก่อนดีกว่าเราดูซิว่าแบบเอ้ยลองตลาดก่อนว่ามีคนถูกใจกับข้าวแม่เรามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็อาจจะทำก็มีคุณแม่เอทำเพราะเอเนี่ยเขาเป็นคนทำข้าวมือหนึ่งของบ้านเลย
ลอง อืม
ผู้รับมรดก สูตรอาหาร
ใครรับมรดกกว่ากัน
เอ๊ะ
เรียกทำใช้ได้เลยแค่นั้นอ่ะ
เอ๊ะทำลองกันแม่เลย
ยิ่งช่วงหลังๆได้กระทะเหล็กมาด้วยเนี่ย
โอ้โห
บ้ามาก
ช่วงไหนได้ท้าจีนมานะโอ้โหเคาะไม่พักข้าวข้าวโชว์ไม่พักเรียกคนกลับบ้านมากินข้าวตัวเองไม่พัก
ติดตามร้านชื่ออะไร
เป็นครัวอะไรฝากติดตามด้วยนะ
ขายอะไรบ้าง
อย่างสมมุติว่าเป็นแบบเราเราเอาข้าวผัดอะข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยกล่องนึงเท่าไหร่
แปดร้อย
แปดร้อยนี่ในกล่องมีอะไรบ้าง
ข้าวผัดไข่
อ้าวผัดกะเพราไม่ใช่เหรอทำไมมี
ข้าวเหรอ
ข้าว
ผัดทำไมมีไข่วะ
ข้าวผัดไข่แปดร้อย
อันนั้นอันนั้นคือออเดิร์ฟ
อ๋อเดิมคือค่าถ้าข้าวผัดไข่แปดร้อยถ้าคนสั่งกะเพราทะเลชุดใหญ่เลยเท่าไหร่
ห้าพัน
เอ็มดูบอกว่า
เนี่ยแต่เขาก็ไม่คิดว่าแม่งไม่จริงไหมแบบเออร้านมึงเปิดไม่จริงไหมแบบพอเปิดจริงคนก็ไม่มาซื้อแม่งขายห้าพันบ้าแล้ว
เปิด ไว้ขยันก่อนค่อยเปิด
อ่าแล้วตอนนี้
ช่วงนี้
เขียน
อ่า
อ๋อช่วงนี้ตอนรับเงินแสนอยู่ไง
รอลุ้นถูกหวยอยู่เมื่อไหร่จะถูก
ตอนรับ อ่า
แล้วซื้อยัง
ไม่ซื้อ
อร่อยไหมแม่ทำวันนี้
อร่อยกินได้
อ่ะแล้วจะขายได้ไหมเนี่ยเอ๊ะให้พูดว่ากินได้นะฮะ
ไม่ไม่คนทำคือเขาไง
อ่า
อร่อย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 
อร่อยไหมแม่ทำเป็นไง
อร่อยมาก หยุดไม่ได้อ่ะ
จริงป่ะ
ขยี้ครับ
แล้วร้านขนมไงร้านขนม
อยู่แถวนะครับเอ่อบางบ่อ เอ แบค นะครับใครอยู่เชียงใหม่ภูเก็ตนู่นนี่นั่นนะครับ
อ่า
สนใจได้เลย
สามารถมาซื้อที่แถว เอ แบค แล้วก็มาสั่งกินกันได้นะครับ
เอ้ยใครจะมาไกลขนาดนั้น
<laughs> อ๋อครับ
อ่า
เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
กินเอง โอ้ยหาภาระ ขายอะไรขายอะไรร้านอ่ะ
ขายคอฟเฟิลครับเอ่อแป้งครัวซองที่เป็นทำในรูปแบบของวอฟเฟิล
มีซอสอะไรบ้าง
มีหลายซอสเลย
ซอสอะไรบ้างเอาเอาแล้ว
จิ้ม อ่ะซอสอะไรบ้าง
อ่าแม่เลยนะมีซอสอะไรบ้าง
ก็บอกไปสิว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรก็ว่าไปเอ
เอ
ออยากให้โรยซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศได้หมดจ้า
อ เอออ่ะ
แล้วตัวคอฟเฟิลมีรสอะไรบ้าง
ฮะ
มีซอสอะไรบ้างอ่ะมีรสอะไรบ้าง
รสมีรสอะไรบ้าง
มีรถอะไรบ้างรถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์สูตาพอละจำไม่ได้
เฮ้ยเป็นไงมีรสอะไรบ้าง
กินข้าว
ไม่เอา
เฮ้ยอืม
อร่อยนะ
เราไม่รู้
แบงค์ต้องกินน้ำด้วยดิแบงค์กินแห้งไป
อ่าให้มันเด้งมาก
กินน้ำอยากกินน้ำ
ไข่มันก็เป็นแบบมีความพะโล้แล้วนะไม่จำเป็นต้องนานนะ
คือนี้
มันได้อีกแบงค์มัน
มันได้กว่านี้อีกใช่ไหม
มันจะนัวมาก
ได้ความอืม
นี่ดูดิมันแบบดึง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 เลยทุกคนคอลลาเจน
ก็มีเรื่องจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราแบบไม่ได้ถ่ายคลิปไอซ์ซัดแบงค์โซ้ยเลยแบบที่บ้านอะนะคะคือตอนนี้บ้านเราอะกำลัง renovate อยู่นะคะอาจจะมีของรบกวนใจอาจจะเห็นแบบ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายอะไรเนี่ยของเยอะแยะ พวกเรากำลัง renovate บ้านเพื่อที่จะขายนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ที่เราอยู่กันมาตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะห้าห้องนอนห้าห้องน้ำนะคะ ขายนะคะหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวานิดๆนะคะ ขาย เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะย้ายแม่เนี่ยไปอยู่กับเราใกล้ๆในเมือง เพราะว่าแม่อยู่ใกล้ๆเราก็ได้แบบดูง่าย แล้วก็รับส่งหลานเผื่อว่าวันนึงเราแบบไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศกันแม่ก็จะได้แบบว่าขับรถไปรับนินลาได้ง่ายๆ ก็เราก็จะย้ายแม่ไปอยู่ใกล้ๆกับเราในเมืองขึ้นนะคะ ก็ขายบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ตรงนี้เลย
ใครสนใจมาเลยนะลูก
ใช่พื้นที่
เออจากคลิปกินกันคลิปขายของเนี่ย
ถ้าไม่แต่แบบเรามาเล่าให้ฟังมาอัปเดตให้ฟังว่าแบบเฮ้ยทำไมเราถึงไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปที่บ้านเลย
ขาย
เพราะว่าเรากำลังแบบ renovate บ้านซ่อมแซมใช่เป็นช่วงซ่อมแซมเลย
ช่วงซ่อมแซมเนาะอืม ไก่หน่อไม้
อืม กินมาคำแรกอ่ะมาเลย
อะไรมาครับ
เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
อร่อยละ
ไอชอบกินหน่อไม้มากกินหน่อไม้จนแบบหมอให้เลิกกินอ่ะ
ที่สุด ใช่ใช่หมอให้เลือกกิน
มีใครชอบกินหน่อไม้ไหมเวลากินพวกแบบว่าข้าวราดแกงอะไรเงี้ยไอซ์แบบกินหน่อไม้ตลอดในการสั่งสมมติเขาบอกว่าราดได้สามอย่างไอซ์แบบราดหน่อ
มา
อย่างเดียว
ไม้อย่างหนึ่งแล้วแหละแน่ๆแทนกินบ้านหน่อไม้
กินค่ะเมื่อวานเพิ่งกินเลยซื้อจากเซเว่น
เนอะ
หน่อไม้ต้ม
เนอะชอบ
โอ้เท่าเนื้อเฉยเลยอะเนาะมันแบบแป๊บเดียวเองอะที่แม่ทำอะ
อืม ผัดหน่อไม้คือแบบดีมาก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 แล้วเราก็เบรกความเผ็ดด้วยไข่พะโล้ของเราคือดีสุด
กินคู่กันคือตอนที่ทำไข่พะโล้อะถามไอซ์อยู่ถามแม่อยู่ว่าถ้าคนเรากินไข่พะโล้แล้วจะกินเมนูอีกเมนูหนึ่งอะกินอะไรดีแทนแทนว่าถ้าเป็นแทนกินกับอะไร
หนูชอบกินไข่พะโล้กับเอ่อฟักทองผัดไข่
ๆอืม
อ่าอุ้ยทำไมกินเมนูไม่ไม่น่าเชื่อนะเป็นเมนูดูโบราณเหมือนกันนะฟักทองผัดไข่เนี่ยดีดีดีเอ้ยแต่แทนกินอะไรได้เยอะเหมือนกันนะฟักทองผัดไข่ใช่ไหม
อร่อย
โอ้แต่แทนกินอะไรได้เยอะกว่ากัปตันเยอะ
กัปตันกินแต่แมคโดนัลด์
เออกัปตันกินแต่ของง่ายๆเหมือนนินลาเลย
อ่า ถ้าเป็นคนดูทุกคนนะฮะใครแบบว่ากินไข่พะโล้เนี่ยชอบกินกับอะไรคอมเมนต์มาบอกทีนะฮะว่าไข่พะโล้จริงๆแล้วมันต้องกินกับอันนี้แม่เอ๋ทำไมแม่เอ๋ไม่ทำเมนูนี้แทนเล่า
อืม ใช่ใช่แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเธอแต่ว่าผัดหน่อไม้อร่อยมากเมื่อกี้แบบพอกินไปคำหนึ่งใช่ป่ะรีบเคลียร์ไข่พะโล้เลยจ้า เคลียร์จานเลยเคลียร์จานให้หน่อไม้โอ้โหเผ็ดแล้วใครจะกินได้แต่เผ็ดขนาดนี้
น้ำปลา ความเข้มข้นความน้ำมันของพริกแห้งมันลงไปช่วยเพิ่มแล้วมันนัวลงน้ำมันจะมีความข้นเนี่ยตัวพริกแห้งมันก็จะมีน้ำมันลอยออกมาอีกอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้แบบรสชาติมันเผ็ดแบบเข้มข้นแบบไม่ต้องปรุงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้ คลุกข้าวอร่อยเลยอ่ะ
เนี่ยเอาน้ำมาคลุกนะครับผมเป็นครั้งแรกนะที่ผมถ่ายไอซัดแบงค์โซแบบกินบนโต๊ะแล้วเฮ้ยข้าวจะหมดแล้วอะ
อืม
ปกติคือแบบไม่กินเร็วขนาดเนี้ยอืมอร่อยแทนมีอะไรฝากไหมลูกแบบฝากขายของนี่ช่วงขายของ
ก็ทำ TikTok กับกัปตันอยู่ค่ะจ้างได้นะคะหาเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
เออ
เออเก่งมากค่ะเดี๋ยวหาเงินไปเดี๋ยวไปเที่ยวญี่ปุ่นกับป้านะ
เออเออ
โอเค
อ่ะ TikTok อะไรบอกเขา
อ่า เดี๋ยวแปะ
ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวปายขึ้นรูปไว้ให้ค่ะ
เออ
เออหาเงินได้แล้วพาลุงกับป้าไปเที่ยวเลยนะลูก
เออเออใช่ใช่ใช่โอเคคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมายเขาก็มาอัปเดตให้ฟังว่าเอ้ยเพราะอะไรคนดูชอบถามว่าทำไมไม่เห็นกับข้าวฝีมือคุณยายเลยคือคุณยายเขาไม่ค่อยสบายนะคะแล้วก็กำลัง แผนย้ายบ้านอะไรกันด้วย มันก็เลยห่างหายกันไปนะคะ แต่ก็ถ้าได้บ้านใหม่ทำห้องครัวใหม่บอกเลยว่ากลับมารัวๆแน่นอน
แน่นอนจ้ะ
ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ ใครที่แบบดูนะครับแล้วชอบรายการทำกับข้าวแบบนี้นะฮะ subscribe ติดตามไว้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าเฮ้ยอยากให้ทำเมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรนะครับ
อืม
เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ หรือว่าเมนูที่แบบอยากจะท้าทายแม่เอ๋ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ
ได้เลยจ้า
เนี่ย
ได้ค่ะ คลิปนี้นะ พวกเราสี่คนขอตัวไปทานข้าวกันต่อกันนะคะ
เอาละครับเจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย